และนี่คือจอรุ่นใหม่จาก AOC ครับ ที่สามารถต่อกับ MacBook ได้ครับ AOC ยี่สิบสี่ บี สาม ซี เอ ทู ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเรื่องจอฮะที่ดูเป็นเผินแล้วมันคือจอปกติ แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เป็นฟังก์ชันที่ไม่ปกติ วันนี้เรามาดูกันครับ นี่คือ AOC รุ่นใหม่ครับ ยี่สิบสี่ บี สาม ซี เอ ทู ครับ ราคา สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นความละเอียดแบบปกตินะ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วครับ เป็น Panel ไอ พี เอส ครับ มุมมองภาพกว้างเนี่ยอยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา Refresh Rate หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ นะ Response Time หนึ่ง millisec ครับ พอเชื่อมต่ออันนี้แหละที่ทำให้มันโหด คือปกติแล้วเราต้องเล่าก่อนว่าถ้าจออย่างเงี้ยถ้าเห็นเผินๆเนี่ยเราอาจจะเห็นอย่างเก่งก็แค่ เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันมี Type C Type C ตัวเนี้ยมันคือ DisplayPort ที่เป็นแบบ Type C จบเลยนะ และรองรับ พี ดี Charge ด้วย ก็คือพูดง่ายๆคือเป็น Type C เป็น DisplayPort แล้วก็เป็นตัว หกสิบห้า วัตต์ พี ดี Charge ด้วย อ๋อ มันโหดตรงนี้เว้ย คือมันชาร์จได้ และมันส่งสัญญาณภาพได้ และมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่แล็ปท็อปไปในตัวได้ด้วย โอ้โห ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ก็คือแล็ปท็อปสามารถส่งสัญญาณได้ แล้วก็กระแสไฟย้อนกลับเนี่ย ก็คือชาร์จแบตเตอรี่แล็ปท็อปไปในตัวด้วย อย่างยกตัวอย่างอย่างเนี้ย คือแล็ปท็อปเนี่ยส่งสัญญาณภาพมาที่ตัวนี้ ถูกต้องไหม และตัวจอเราเสียบปลั๊กอยู่ มันก็จะส่งสัญญาณกลับไปกลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีโลโก้ สังเกตดูโลโก้ MacBook ผมเนี่ย มันจะมีโลโก้ชาร์จไฟอยู่ นี่คือ two in one นี่แหละสาเหตุทำไมที่มันโหดนะครับ ซึ่งเอาตรงๆแล้วผมยังไม่เคยเห็นตัวไหนทำได้นะ ถ้าไม่ให้จอโหดๆนะ ตัวนี้ทำได้นะครับ แล้วก็รองรับ Adaptive Sync ก็ปกติครับ ก็คือป้องกันการฉีกขาดของภาพนะครับ AOC สาม Side Frameless Design ก็คือการดีไซน์แบบไร้ขอบ เห็นไหมการดีไซน์เนี่ยมันจะไร้ขอบอยู่แล้วนะครับรองรับ VESA Mount ครับ ร้อย มม สิบ เซนคูณสิบ เซนครับ สเปคเต็มๆของ AOC ยี่สิบสี่ บี สาม ซี เอ ทู ตัวนี้ Sizing ครับ เป็น ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วครับ Refresh Rate หนึ่งร้อย Hz Panel เป็น ไอ พี เอส Brightness แบบ Typical คือ สองร้อยห้าสิบ ซี ดี ต่อตารางมิลลิเมตรครับ Contrast Ratio หนึ่งพันสามร้อย ต่อ หนึ่ง ครับ ยี่สิบ ล้านครับ ดี ซี อาร์ ครับ Color Gamut ครับ เอ็น ที เอส ซี เนี่ยถือว่าดีนะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหม เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าด้วยความที่เป็น ไอ พี เอส เอ็น ที เอส ซี ค่อนข้างสูงเลย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ครับ ตามมาตรฐาน ซี ไอ อี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นั่นเองครับ แล้วก็ Response Time เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็น หนึ่ง millisec ครับ เอ็ม พี อาร์ ที Display Color ก็ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีครับ Wall Mount ก็สามารถเชื่อมต่อกับ VESA Mount เนี่ยก็คือ สิบคูณสิบ หนึ่งร้อย มิลคูณหนึ่งร้อย มิลได้ พอการเชื่อมต่อมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยก็คือเหมาะสำหรับแบบพวกจอทั่วๆไป แต่ไฮไลท์ของมันอยู่ที่ไอตัว Type C ตัวนี้แหละ ซึ่งไม่ได้หาเจอ ในจอปกติปกติทั่วๆไป ตั้งแต่ผมรีวิวผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็น ยู เอส บี Type C ที่เป็น ดี พี ดี พี ก็คือส่งสัญญาณภาพปกติ และไอส่งสัญญาณภาพปกติก็โหดแล้ว ดันมี พี ดี อีก หมายความว่ามันสามารถชาร์จไฟต้นทางได้ด้วยก็คือ หกสิบห้า วัตต์ ก็คือตัว MacBook ก็ส่งสัญญาณมา ตัวจอก็ส่งกระแสไฟฟ้ากลับไปชาร์จโน้ตบุ๊กก็เรียกว่าไปกลับภายในเส้นเดียวจบเลยทั้งนำสัญญาณ แล้วก็ส่งไฟฟ้ากลับไปชาร์จที่ตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับรวมถึงมันจะมี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง อีก สอง ช่องให้มาด้วยนะครับเป็น hub ได้ด้วยนะ คุณสามารถต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้อีก สอง ช่องนั่นเอง แล้วก็มี Audio out นะครับคราวนี้เรารู้หรือยังว่ามันแพงเพราะอะไร ก็คืออย่างที่ผมบอกราคาเนี้ยถ้าเป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว ร้อยเฮิร์ตซ์ปกติก็อยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาท แต่อันนี้ สี่พันแปดร้อย ตรงเนี้ยจะพบว่ามันไม่แพงเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วการดีไซน์ของมันก็เป็นดีไซน์แบบเรียบหรูก็คือเราดูเผินๆเนี่ยคือทั่วๆไปนั่นแหละฐานแข็งแรงนะครับเป็นฐานวงกลมตัวนี้โลโก้ AOC Design Frame Rate ยี่สิบสี่นิ้ว ร้อย Hz Response Time หนึ่ง millisecond Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ ตรงนี้ Adaptive Sync นะครับการดีไซน์ก็เรียบง่ายนะ เห็นไหมเรียบง่ายเห็นไหมเรียบง่ายนะครับแล้วก็คือเราสามารถที่จะปรับ Input ตรงนี้ได้เลย นี่นี่มีให้เลือกอยู่เห็นปะนี่ Type C เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Type C เราเลือกได้นะครับแล้วก็ก็จะมีเมนูปรับค่าได้หลายแบบดังนั้นผมก็กดเป็น Type C ไว้เห็นไหมพอ Type C เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตเตอรี่ในตัวปุ๊บก็จบเรียบร้อยเห็นไหมแล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้นะครับจอเนี่ยจะมีความหนาหน่อยเพราะว่ามัน include adapter ไปแล้วดังนั้นเนี่ยดังนั้นจอก็ค่อนข้างหนาเพราะว่ามันมี adapter เข้าไปนะครับข้างหลังจะเป็นแบบ AOC แบบเรียบง่ายดังนั้นเนี่ย สี่พันแปดร้อยห้าสิบสำหรับโมเดลนี้ AOC ยี่สิบสี่ บี สาม ซี เอ ทู เนี่ยก็ถือว่าไม่แพงนะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ เพราะสุดท้ายแล้วมันรองรับการเชื่อมต่อแบบ Type C ที่เป็น Display Port แล้วรองรับการ พี ดี Power Delivery หกสิบห้า วัตต์ชาร์จไฟกลับเข้าโน้ตบุ๊กได้ ชาร์จไฟกลับเข้าซอสที่ออกมาได้นั่นเองนะดังนั้นถือว่าโคตร work นะในราคานี้ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ครับสำหรับจอ AOC ยี่สิบสี่ บี สาม ซี เอ ทู ตัวนี้นั่นเองครับ ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้จอตัวหนึ่งนะครับ และตัวเองนั้นมีโน้ตบุ๊กที่เป็น Display Port ที่เป็นรูปของ Type C ใช่ไหมคุณก็สามารถเชื่อมต่อยิง Type C โดยที่ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ได้เลย ก็คือต่อตรงได้เลย ที่สำคัญที่สุดกว่านั้นคืออีตัวจอรองรับ พี ดี นะรองรับ Power Delivery ก็สามารถชาร์จไฟกลับเข้าสู่กับโน้ตบุ๊กได้นี่คือจุดเด่น นี่คือจุดเด่นที่สุดแล้วของจอตัวนี้ AOC ยี่สิบสี่ บี สาม ซี เอ ทู สี่พันแปดร้อยห้าสิบ และมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ